เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน สางไพรล่าพรานบทที่สี่ และในบัดนี้สางอาคมที่เคยถูกครูพรานของเขาสะกดมันเอาไว้ มันกลับสำแดงเดชได้อีกครั้ง นั่นแสดงว่าวิญญาณของมันนั้นหลุดออกมาจากอาคมที่สะกดจองจำมันเอาไว้นั่นเอง เจ้า เจ้าคือสางอาคมตัวนั้น ที่ถูกครูพรานของข้าสะกดเอาไว้เมื่อเกือบยี่สิบปีก่อนนั่นเอง พรานแสงหลุดปากอุทานออกไปอย่างเหลือเชื่อ เสียงหัวร่อแหบพร่าดังสะท้านสะเทือนไปทั่วราวไพรอีกครั้งอย่างลำพอง เมื่อสิ้นสุดเสียงหัวร่อจึงได้ยินประโยคที่อาฆาตแค้นแฝงความโอหังลำพองของมันกล่าวมาอีกว่า ดีที่เจ้ายังจำข้าได้ในครั้งนั้นข้าเพลียงพล้ำ จนเสียทีต่อครูพรานของเจ้า หลังจากที่ข้าหลุดออกมาจากอาคมสะกดได้แล้ว จึงสัมผัสได้ว่าครูพรานของเจ้านั้นได้ตายไปแล้ว บัดนี้ดวงวิญญาณได้สถิตอยู่ยังชั้นพรหม ข้าจึงไม่อาจที่จะติดตามไปล้างอายสางแค้นในกาลก่อนได้ คล้ายนรกอเวจียังไม่โหดร้ายต่อข้าจนเกินไป วันนี้กลับส่งให้เจ้าที่เป็นศิษย์ของผู้ที่เคยทำร้ายข้า กลับเข้ามาในป่าแห่งนี้อีกครั้ง ในครานี้ข้าจะกระชากดวงวิญญาณของเจ้าและพวกพ้อง ให้รั้งอยู่ในป่าแห่งนี้ เป็นบริวารของข้าไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ให้สาสมแค้นที่ฝังแน่นคาใจข้ามานานหลายปี พรานแสงใจสั่นสะท้านขึ้นฉับพลัน เมื่อรู้ต้นสายปลายเหตุแห่งที่มาทั้งหมดของเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นแล้ว ว่าสาเหตุมาจากวิญญาณสางอาคมตนนี้นั่นเองที่ต้องการล้างแค้นที่ถูกครูพรานจองจำเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนนั่นเองแต่ในบัดนี้ครูพรานได้เสียชีวิตไปแล้ว และตนก็จับพลัดจับผลู ล่วงล้ำเข้ามาในป่าแห่งนี้อีกครั้ง จึงต้องตกเป็นเป้าหมายสางแค้นแทนครูพรานของตนนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นเขาล่วงรู้ตนเองดีว่าอาคมที่ตนมีในเวลานี้นั้น ย่อมไม่อาจที่จะทัดเทียมกับสางอาคมตนนี้ได้ ขนาดเมื่อครั้งก่อนครูพรานยังห้ำหั่นโรมรันกับมันอย่างดุเดือดไปจนถึงฟ้าสางจึงสยบมันเอาไว้ได้ ในคราครั้งนี้เขาและคณะของเสียชัยยศที่ต้องมาเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง นับว่าหนักหนาสาหัสจริงๆ แต่เพื่อไม่ต้องการให้คนทั้งหมดเสียขวัญถูกทำลายความฮึกเหิม เขาจึงสะกดกลั้นใจตอบโต้กลับไปว่า เมื่อครั้งก่อนเจ้าเคยถูกครูปราณของข้าสยบอย่างราบคาบ และถูกสะกดจองจำเอาไว้ที่ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ ผ่านไปหลายปี คิดว่าเวลาจะช่วยกล่อมเกลาโทสะโมหะให้ลดทอนลงได้บ้าง กลับยิ่งกำเริบลำพอง วิชาอาคมทั้งมวลครูพรานได้ถ่ายทอดให้ต่อข้าจนหมดสิ้นแล้ว อีกทั้งข้ายังไม่มีเมตตาเหมือนครูพราน ครั้งนี้ข้าจะทำลายดวงวิญญาณบาปของเจ้า ให้ลงไปสู่นรกโลกันให้ได้ จะได้ไม่ต้องไปก่อเวรสร้างกรรมต่อผู้ใดอีก สิ้นประโยคของพรานแสงสางอาคมมันถลึงตากร้าวอย่างดุดันเดือดดาลก้มร่างโน้มลงมาจ้องถลึงตามองพรานแสงที่ยืนอยู่หลังบานหน้าต่างอย่างดุร้าย สองตาที่กลมโตขาวขุ่นของมันพลันแปรเปลี่ยนเป็นแววฉานแดงโรดราวกับสีเลือดกระชากเสียงตวาดออกมาอย่างเกรี้ยวกราดว่า โอหังยิ่งนักไอ้พรานโง่ดีล่ะ ข้าจะเข้าไปกระชากวิญญาณของพวกเจ้าทุกคนในบัดนี้ กล่าวจบร่างสูงของมัน จึงวิ่งพรวดออกมาจากหลังแนวต้นไม้เข้ามายังลานโล่ง ในขณะที่ร่างสูงของมันวิ่งออกมาได้เพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น รูปลักษณ์ของมันจึงเริ่มแปรเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์จากร่างที่สูงชะลูดดำคล้ำราวกับเปรตอสุรกาย พลันกลับกลายเป็นร่างเสือดำขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่าสิบศอกไปอย่างน่าเหลือเชื่อท่ามกลางความแตกตื่นตะลึงของคนทั้งสี่ที่ยืนจ้องมองผ่านบานหน้าต่างอย่างประหวั่นพรั่นพรึง ยิง รีบยิงสกัดมันเอาไว้ก่อนเร็วเสี่ยชัยยศที่ได้สติก่อนทุกคนเข้ากระชากเสียงออกมารัวเร็วพร้อมปืนไรเฟิลที่อยู่ในมือตวัดขึ้นมาอย่างรวดเร็วพานท้ายปืนประทับเข้าที่ร่องไหล่ แล้วจึงจับศูนย์หน้าเล็งไปที่ลำตัวมหึมาของเสือดำอาคม ที่กำลังวิ่งพรวดเข้ามาอย่างอหังการจากนั้นจึงเหนี่ยวไกลั่นกระสุนออกไปทันที เมื่อสิ้นเสียงปืนนัดแรกของเสี่ยหนุ่มใหญ่สติสัมปชัญญะของนายมานพกับไอ้นิ่มจึงรั้งกลับคืนสู่ร่างคนทั้งสองรีบประทับปืนช่วยกันระดมยิงไปที่ลำตัวของเสือดำมหากาฬอย่างดุดันราวกับคลุ้มคลั่ง เสียงปืนไรเฟิลสองกระบอกจากมือของเสี่ยชัยยศและนายมานพ อีกทั้งปืนลูกซองตาเสือของไอ้นิ่มสลับกันกระหน่ำยิงออกไปที่ร่างของเสือดำทมิฬอย่างต่อเนื่อง แต่ลำตัวใหญ่ของเสือดำอาคมมันกลับไม่สะทกสะท้านต่ออำนาจแห่งกระสุนปืนที่พุ่งกระแทกร่างอย่างหนักหน่วงแม้แต่น้อย กระสุนทุกนัดที่ยิงมากระทบถูกลำตัวของมันล้วนกระเด็นกระดอนปลิวหายออกไปทางด้านข้างอย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่มีกระสุนนัดใดเลยที่สามารถหยุดมันเอาไว้ได้ พรานแสงที่เห็นว่ากระสุนปืนทั้งหมดไม่สามารถทำร้ายเสือดำอาคมได้ เขาจึงรีบยื่นปืนในมือของตนส่งไปให้ไอ้นิ่มมันรับเอาไว้พร้อมกับกระสุนอีก สามถึงสี่ นัดพลางกล่าวสำทับออกมาอย่างเร่งร้อนว่า ไอ้นิ่มเอ็งใช้ปืนของข้ายิงสกัดมันเอาไว้ก่อน แล้วนี่คือกระสุนอาคมที่ข้าปลุกเสกกำกับพระเวท ให้ใช้กระสุนพวกนี้ยิงสกัดมันเอาไว้ ไอ้นิ่มยื่นมือไปรับปืนและกระสุนอาคมอย่างมึนงงแต่เมื่อเห็นสายตาดุดันที่กระตุ้นเร่งเร้าของพรานแสง มันจึงรับมาพร้อมประทับเล็งไปที่เสือดำทันที กระสุนอาคมพุ่งวาบออกไปจากปลายกระบอกอย่างรวดเร็ว เสือดำอาคมที่เห็นกระสุนอาคมพุ่งตรงเข้ามาที่ร่างของมันคล้ายมันสัมผัสรับรู้ได้จากแรงฤทธิ์อาถรรพ์ในตนเองว่า กระสุนนัดนี้แฝงมนตรากฤตยาคมที่เข้มขลัง มันจึงกระโจนลำตัวหลบเลี่ยงออกไปทางด้านข้างอย่างฉับไว เพียงเท่านั้นกระสุนอาคมก็พุ่งเฉียดผ่านข้างลำตัวของมันไปอย่างน่าเสียดาย จากนั้นมันจึงเร่งฝีตีนวิ่งพรวดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไอ้นิ่มที่เห็นผลงานที่ผิดพลาดของตนเอง มันจึงเร่งบรรจุกระสุนอาคมนัดใหม่อย่างรวดเร็วและยิงออกไปอย่างต่อเนื่องโดยที่สองนายจ้างช่วยกันยิงสกัดเสือดำทมิฬเอาไว้อย่างลนลาน ใจเต้นระทึกสั่นรัว ทางด้านของพรานแสงเมื่อเขาส่งปืนให้ต่อไอ้นิ่มแล้ว ร่างของเขา พลันถดถอยห่างออกจากบานหน้าต่างไปเล็กน้อย พร้อมทั้งทรุดนั่งลง พลางล้วงเอาหุ่นปั้นควายที่ปั้นขึ้นจากดินเจ็ดป่าช้า ผสานมวลธาตุอาถรรพ์อีกหลายชนิด จนได้เป็นหุ่นปั้นควายสองตัว นำมาวางเอาไว้บนพื้นทางด้านหน้าทันที หุ่นปั้นควายขนาดย่อมตัวหนึ่งมีสีดำทะมึนส่วนอีกตัวมีสีสันเป็นสีแดงคล้ายสีอิฐเผา พรานแสงรีบพนมมือพลางร่ายบนบริกรรมพระเวทอย่างเร่งร้อนรัวเร็ว ผ่านไปเพียงชั่วอึดใจ หุ่นปั้นควายทั้งสองตัวมันส่ายสะบัดหัวไปมาอย่างคึกคักห้าวหาญสองตีนหน้าตะกุยพื้นดังเกลียวกราวจนเรือนสั่นไหว เมื่อพรานแสงเห็นเช่นนั้นจึงรีบสำทับคำสั่งออกไปทันควัน ควายธนูทองคำควายธนูทองแดง เจ้าทั้งสองตัว รีบเร่งออกไปจัดการกับเสือดำวิญญาณของสางอาคมให้แก่ข้าณบัดนี้ ไปได้ เมื่อจบสิ้นคำสั่งการ สองควายธนูหุ่นปั้นขนาดย่อม พลันควบพุ่งวิ่งทะยานตรงไปที่บานหน้าต่างอย่างว่องไวปานสายลม เมื่อเข้าไปใกล้กับบานหน้าต่างที่เปิดโล่ง มันพลันกระโจนทะยานลอยตัวพุ่งผ่านออกไปทางบานหน้าต่างอย่างฉับไว ผ่านร่างของสองนายจ้างและไอ้นิ่มไปอย่างเฉียดฉิว เสือดำอาคมวิญญาณสางร้ายที่ควบวิ่งทะยานเข้ามาอย่างเร่งร้อน ลำตัวใหญ่ไม่ต่ำกว่าสิบศอกของมันเมื่อวิ่งเข้ามาจนถึงแนวหลักหมุดอาคม พลันนั้นลำตัวของมันคล้ายปะทะชนเข้ากับแนวไฟฟ้าแรงสูงบังเกิดเสียงแตกระเบิดดังสนั่นอีกทั้งประกายไฟแตกวูบกระจายเป็นสะเก็ดดวงเล็กดวงน้อยสว่างไสวไปทั่วบริเวณแต่เสือดำอาคมมันเพียงสะดุ้งสะท้านไปเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็ยังควบวิ่งทะยานตรงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คล้ายไม่ได้รับความเจ็บปวดจากพลานุภาพของหลักหมุดอาคมแม้แต่น้อยและเมื่อลำตัวใหญ่ของมันพุ่งเข้ามาจะใกล้ถึงตัวเรือน ร่างของมันคล้ายกระแทกชนกับกำแพงหนา จนบังเกิดเสียงปะทะดังโครมสนั่น พร้อมทั้งบังเกิดม่านไฟลุกพรึบขึ้นเป็นแนวขวางกั้นบดบังเอาไว้อย่างน่าอัศจรรย์เสือดำมหากาฬที่สถานส่วนเซถอยไปเล็กน้อย เมื่อมันตั้งหลักได้และมองเห็นม่านไฟอาคมที่ลุกโชนขวางหน้า ร่างใหญ่ของมันคำรามออกมาอย่างเดือดดาลดังสะเทือนไปทั่วราวไพร เสือดำอาคมที่ลำพองอาหังการ มันลอบหายใจแรงส่งเสียงขู่คำรนอยู่ในลำคออย่างเกรี้ยวกราดดุดัน และทะยานกระโจนพุ่งเข้ามาอีกครั้ง หวังที่จะข้ามผ่านม่านไฟอาคมเข้ามาให้จงได้ แต่ผลของการปะทะในครั้งนี้ ก็เป็นเหมือนกับครั้งแรก ลำตัวใหญ่ดำทะมึนของมันกระเด็นถดถอยไปทางด้านหลังหลายก้าว มันจึงได้ลดความผลีผลามวู่วามลง พลันจ้องมองผ่านไฟอาคมที่เกิดจากอำนาจแห่งกำแพงมนเขม็งเนิ่นนาน แต่แล้วสิ่งที่เหนือความคาดหมายพลันอุบัติขึ้นต่อหน้าต่อตาของสองนายจ้างหนุ่มใหญ่และไอ้นิ่มที่ยืนจ้องมองการกระทำของมันด้วยหัวใจที่เต้นระทึกโครมคราม ไฟอาคมที่ลุกโชนเป็นแนวยาวล้อมรอบตัวเรือน บดบังอาถรรพ์สิ่งชั่วร้ายทั้งปวงไม่ให้ล่วงผ่านไกลกล้ำ แต่ในเวลานี้เปลวไฟพลันเริ่มมอดดับลงทีละน้อย ท่ามกลางความใจหายใจคว่ำของคนทั้งสาม ที่จ้องมองด้วยอาการตระหนกหวั่นใจ แย่แล้วเสือดำตัวนี้มันใช้อาคมทำลายกำแพงมนของพรานแสงได้แล้ว ไอ้นี่มันอุทานออกมาอย่างอกสั่นขวัญสะท้าน และก็เป็นเช่นนั้นจริงเมื่อไฟอาคมมอดดับสนิทลงเสือดำอาคมมันจึงควบพุ่งปรีทะยานตรงเข้ามาที่ตัวเรือนอีกครั้งอย่างดุร้ายเหิมเกริม แต่ในขณะที่ลำตัวใหญ่ของมันวิ่งเข้ามาจนจะถึงตัวเรือนอยู่รำรอห่างเพียง สี่ถึงห้า วาเท่านั้น พลันปรากฏลำตัวมหึมาของควายขนาดใหญ่สองตัว ที่แยกย้ายพุ่งตรงเข้าจู่โจมใส่มันทางด้านซ้ายขวาอย่างดุดัน เสือดำอาคมมันชะงักร่างค้างไปวูบหนึ่ง เมื่อเห็นควายธนูทองดำ กับควายธนูทองแดง ที่แยกย้ายจู่โจมเข้ามาทางด้านข้างอย่างพร้อมเพรียงมันถลันวูบออกไปทางด้านข้างเล็กน้อยเขาแหลมของควายธนูทองแดง ที่สะบัดเหวี่ยงเข้ามาที่ลำตัวใหญ่ของเสือดำ จึงเบี่ยงเบนผิดพลาดเป้าหมายไปเพียงเล็กน้อย เมื่อเบี่ยงลำตัวโยกหลบฉาก หลุดรอดจากคมเขาแหลมมาได้อย่างเฉียดฉิว เสือดำอาคมมันรีบเหวี่ยงกรงเล็บที่แหลมคม ตะปบไปที่ส่วนหัวของควายธนูทองดำที่ปรีประชิดเข้ามาทันควัน แต่ควายธนูทองดำกลับคล่องแคล่วรวดเร็วมันโยกหัวหลบเลี่ยงไปได้อย่างมีชั้นเชิง กรงเล็บของเสือดำอาคมจึงวูบผ่านหัวของคู่ต่อสู้ไปได้อย่างน่าเจ็บใจ และเมื่อมันจู่โจมผิดพลาดเสือดำทมิฬมันจึงกระโจนลำตัวหลบออกไปทางด้านข้าง เพื่อหลีกเลี่ยงการกระหน่ำกลุ่มรุมซ้ำเติม และในช่วงเวลาอันน้อยนิด วิญญาณของสางอาคมมันจึงขยายรูปลักษณ์ของมันอีกครั้ง พลันกลับกลายเป็นเสือดำที่มีขนาดใหญ่มหึมากว่าเดิมเกือบสองเท่าจนสองควายธนูพลันกลายเป็นตัวเล็กกว่าคู่ต่อสู้ไปถนัดตา เสือดำอาคมเมื่อมันขยายลำตัวให้ใหญ่โตมโหฬารยิ่งขึ้น มันจึงไม่หวั่นเกรงต่อสองควายอาถรรพ์อีก มันยืนนิ่งปักหลักสู้ศึกอย่างอาถรรพ์อหังการ ควายธนูทองแดงและควายธนูทองดำก็เปี่ยมเลือดนักสู้หาได้หวั่นเกรงหวั่นไหวต่อขนาดที่ใหญ่โตของสางเสือดำแม้แต่น้อย มันพุ่งทะยานเข้าไป ปะทะอย่างหักโหมรุนแรง เสือดำอาคมที่เห็นควายธนูทองดำ พุ่งปรีเข้ามาใกล้ถึงตนเองอยู่รอมร่อ มันพลันเหวี่ยงกรงเล็บที่ใหญ่โตฟาดไปที่ส่วนหัวของควายธนูทองดำอีกครั้งอย่างหนักหน่วง ควายธนูทองดำที่รับรู้ได้ถึงกระแสลมที่วูบมาปะทะร่างหอบใหญ่ มันจึงเบี่ยงหัวโยกหลบเลี่ยงแต่ก็ไม่ทันท่วงที เมื่อกรงเล็บของเสือดำอาคมตะปบฟาดไปเข้าที่ข้างหนึ่งของมันอย่างหนักหน่วงเต็มแรง จนเขาของควายธนูทองดำหักสะบั้น ลำตัวใหญ่ส่วนเซออกไปทางด้านข้างอย่างเสียหลัก เสือดำอาคมที่สามารถจู่โจมทำร้ายศัตรูได้ด้วยการตะปบเพียงครั้งเดียว มันคำรามลั่นออกมาอีกครั้งดังสะท้านสะเทือนไปทั่วป่า แต่ในขณะที่กำลังจะตามติดปรีประชิดเข้าไปซ้ำเติม ควายธนูทองแดงก็ควบพุ่งทะยานเข้ามาทางด้านหลังแล้วอย่างเร่งร้อนรวดเร็ว พร้อมทั้งเขาแหลมที่สะบัดหมายทิ่มแทงเข้ามาที่ข้างลำตัวอย่างดุดัน เสือดำอาคมตัวใหญ่มหึมามันกลับไม่ได้ครั่นคร้ามหวาดเกรง มันรีบเอี้ยวลำตัวหมุนกลับมาอย่างว่องไว พร้อมทั้งกรงเล็บเหวี่ยงตะปบตามมาอย่างรวดเร็วรุนแรงฟาดไปที่หัวของควายธนูทองแดง เพียงครั้งเดียวเท่านั้นหัวของควายธนูทองแดงถึงกับแตกยุบลงไปตามแรงกระแทกอย่างน่าตระหนกหวาดเสียว ควายธนูทองแดงร้องออกมาสุดเสียงเพียงครั้งเดียวลำตัวที่ใหญ่โตราวกับกระทิงป่าของมัน จึงทรุดหวบลงไปกับพื้นอย่างหมดสิ้นลวดลายแรงฤทธิ์ เนื่องจากกะโหลกแตกยุบ กลับกลายเป็นหุ่นปั้นควายลอยผ่านบานหน้าต่างไปตกอยู่ทางเบื้องหน้าของพรานแสงที่นั่งบริกรรมคาถา ด้วยสภาพที่แหลกชำรุดใช้งานไม่ได้อีกต่อไป ร้ายกาจจริงๆมันกลับสามารถทำลายควายธนูของข้าได้ในเวลาอันรวดเร็วอย่างนี้ พรานแสงสบถออกมาอย่างเดือดดาล จากนั้นจึงล้วงมือลงไปในย่ามอีกครั้ง ล้วงเอาหุ่นไม้ขนาดย่อมที่สลักเป็นรูปลักษณ์ของยักษ์ตนหนึ่งที่ท่าทางองอาจน่าเกรงขามอีกทั้งยังแสยแยกเขี้ยวยาวงงอย่างดุร้าย สองมือกุมด้ามกระบองทิ่มลงพื้นอย่างน่ายำเกรง เขานำหุ่นไม้สลักวางลงบนพื้นทางเบื้องหน้า พร้อมทั้งเร่งร่ายบริกรรมพระเวทกำกับสำทับลงไปอีกหลายคาบ จากนั้นจึงออกคำสั่งสำทับลงไปทันที หุ่นพยนต์ เจ้าจงรีบออกไปทำลายเสือดำที่อาละวาดอยู่ทางด้านนอกให้ข้าในบัดดล เมื่อสิ้นเสียงคำสั่งของพรานแสง หุ่นไม้พลันเริ่มขยับเคลื่อนไหวได้ทีละน้อย เห็นมันหมุนร่างเหวี่ยงกระบองพาดบ่า แล้วจึงเดินตึงๆตรงไปทางบานหน้าต่างอย่างองอาจดุดัน ท่ามกลางความตื่นเต้นตะลึงของเสี่ยชัยยศนายมานพและไอ้นิ่ม ที่มองเหตุการณ์อยู่ด้วยหัวใจที่สั่นไหวสะท้าน ต่อหลากหลายสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา เมื่อเดินไปใกล้ถึงบานหน้าต่าง หุ่นไม้สลักรูปยักษา จึงกระโจนลอยตัวพุ่งทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว จนคนทั้งสามสัมผัสได้ถึงกระแสลมที่วูบผ่านไปหอบใหญ่ และเมื่อมองตามลงไป ดวงตาพลันต้องเบิกโพลงอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าในเวลานี้บนลานโล่งพลันปรากฏร่างของยักษ์ที่สูงใหญ่ตนหนึ่งยืนตระหง่านงำ มือถือกระบองพาดบ่าอย่างทรงพลังอำนาจน่ายำเกรง ร่างของอมนุษย์ในรูปลักษณ์ของยักษ์ร่างกายเป็นสีดำคล้ำเป็นมันเลื่อมสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายแวววาวเมื่อมันเห็นเสือดำอาคมที่มีขนาดใหญ่โตกำลังกัดขย่ำอยู่ที่ลำคอของควายธนูทองดำ ที่ถูกตะปบเขาหักไปหนึ่งข้าง มันจึงรีบพุ่งทะยานเข้าไปทันควัน และในทุกครั้งที่เท้าสัมผัสพื้น จะบังเกิดเสียงดังตึงตังจนพื้นดินสะเทือน เมื่อเคลื่อนร่างเข้าไปใกล้ กระบองเหล็กที่ถืออยู่ในมือพลันเหวี่ยงออกไปอย่างรวดเร็วหนักหน่วง เสือดำอาคมที่กัดขย่ำอยู่ที่ลำคอของควายธนูทองดำจนมันสิ้นฤทธิ์ เมื่อเหลือบมาเห็นปลายกระบองที่เหวี่ยงเข้ามาใกล้จะถึงตัวอยู่รอมร่อ จึงปลดปล่อยคมเขี้ยวหลุดออกจากลำคอควายธนูอาถรรพ์ จากนั้นจึงกระโจนหลบเลี่ยงออกไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็ว แต่กระบองของหุ่นพยนต์ในรูปลักษณ์ของยักษ์ที่ฟาดออกมาอย่างรวดเร็วราวกับสายลม เสือดำอาคมจึงไม่อาจที่จะหลบเลี่ยงได้ทันท่วงที ปลายกระบองกลมมนจึงฟาดไปที่กลางลำตัวของเสือดำอาคมอย่างหนักหน่วง จนมันต้องแผดเสียงร่ำร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ลำตัวใหญ่ลอยละลิ้วไปตามแรงกระแทกจนตกกระทบพื้นอีกทั้งเกลือกกลิ้งถลายไปอีกหลายวา แต่เสือดำสางอาคมมันกลับทรหดยิ่งยวดมันค่อยๆผุดลุกขึ้นมายืนอีกครั้งอย่างคลั่งแค้นเดือดดาล ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างอหังการพร้อมทั้งควบวิ่งทะยาน ตรงพุ่งเข้าใส่หุ่นพยนต์ยักษ์ที่กำลังวิ่งเข้ามาพร้อมทั้งฟาดกระบองเข้าใส่ลำตัวของมันอีกครั้งอย่างดุดัน แต่ในครั้งนี้เสือดำอาคม ที่ระวังตัวอยู่ก่อนแล้ว มันกระโจนเบี่ยงลำตัวไปทางด้านข้างอย่างฉับไว กระบองของหุ่นพยนต์ยักษ์จึงฟาดโครมลงกับพื้นดินอย่างถนัดถนีจนพื้นดินแตกกระจายเป็นหลุมลึก และในขณะที่หุ่นพยนต์ยักษ์กำลังเตรียมที่จะเหวี่ยงกระบองฟาดกลับอีกครั้งเสือดำอาคมจึงฉวยโอกาส ลอยตัวสูงตะปบไปที่ร่างของหุ่นพยนต์อย่างรวดเร็วรุนแรง เสียงกรงเล็บปะทะกับร่างใหญ่ของหุ่นพยนต์ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แม้หุ่นพยนต์ยักษ์จะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่แรงกระแทกปะทะที่หนักหน่วงรุนแรง จึงทำให้ร่างผงะโซนเซไปทางด้านข้างหลายก้าว เมื่อเหลียวกลับมาอีกครั้งจึงพบเห็นเสือดำอาคม มันพุ่งกระโจนลอยตัวสูงเข้ามาใกล้อีกครั้งอย่างอาฆาตแค้นแต่ในครั้งนี้หุ่นพยนต์ยักษ์ตั้งหลักได้แล้ว มันตวัดเท้าเตะขึ้นสูงปะทะเข้าที่กลางลำตัวของเสือดำอย่างถนัดถนีแม่นยำ ลำตัวของเสือดำทมิฬสะท้านขึ้นอย่างเจ็บปวดครั้งหนึ่ง และจึงกระเด็นลอยออกไปทางด้านข้างอย่างเสียหลัก ตกกระแทกพื้นเกลือกกลิ้งไปอีกครั้งอย่างทุลักทุเล และในคราครั้งนี้หุ่นพยนต์ยักษ์ มันไปปลดปล่อยให้เสือดำอาคมมีโอกาสได้พลิกฟื้นจู่โจมอีกครั้ง มันรีบถลันประชิดเข้าไปอย่างว่องไว พร้อมทั้งกระบองเหล็กในมือระดมฟาดไปที่ลำตัวของเสือดำอาคมอย่างหนักหน่วงรุนแรงหลายครั้ง เสือดำมหากาฬที่ถูกกระหน่ำต้อนตีจนเจ็บปวดร้าวระบม มันแผดเสียงร่ำร้องคร่ำครวญออกมาอย่างทุรนทุราย พยายามที่จะกระเสือกกระสนดิ้นรนหลบหนีอย่างทุกข์ทรมาน แต่กระบองที่กระหน่ำฟาดมากระทบลำตัวของมันในแต่ละครั้ง ล้วนแต่หนักหน่วงรุนแรงจนสาหัสรวดร้าวไปทั่วสรรพาง เมื่อไม่สามารถที่จะดิ้นรนเพื่อหลบหนีไปจากพายุกระบองเหล็กของหุ่นพยนต์ยักษ์ไปได้ เสือดำอาคมวิญญาณของสางร้ายมันจึงสลายรูปลักษณ์ของเสือดำกลับกลายเป็นดวงไฟสีเขียวหม่นล่องลอยวูบวาบเพื่อหลบหลีกม่านกระบองที่กระหน่ำเข้ามาเร็วราวกับห่าฝน จนกระทั่งล่องลอยหลบหนีขึ้นสูงพ้นจากรัศมีของกระบองเพชฌฆาตไปได้อย่างสะบักสะบอม พรานแสงที่นั่งบริกรรมพระเวท เพื่อกระตุ้นเร่งเร้าพลังฤทธาของหุ่นพยนต์ยักษ์ จึงสามารถล่วงรู้ได้ทางฌานว่า วิญญาณของสางอาคมมันกำลังคิดที่จะหลบหนีเขาพลันผุดลุกขึ้นทันควันถลันพรวดไปที่บานหน้าต่างคว้าปืนของตนที่อยู่ในมือของไอ้นิ่มพร้อมกระสุนและจึงประทับเล็งไปที่ดวงไฟสีเขียวหม่นที่เป็นดวงวิญญาณของสางอาคมทันควัน พร้อมทั้งเร่งร่ายบริกรรมพระเวทสำทับเข้าไปในกระสุนปืนเพียงอึดใจเดียวกลับภาวนาคาถาจบไปหลายคาบจากนั้นจึงลั่นไกยิงไปที่ดวงไฟเขียวที่ลอยขึ้นสูงเหนือยอดไม้ทันที ดวงวิญญาณของสางอาคมมันสัมผัสรับรู้ได้ทันที เมื่อกระแสพลังแห่งกฤติยาคมที่แฝงมากับกระสุนอาคมที่พุ่งวาบเข้ามาใกล้มันพลันล่องลอยฉวัดเฉวียนวูบวาบวนเวียนไปมาเพื่อหลบเลี่ยงจากกระสุนอาคมจนกระสุนที่กำกับแรงฤทธิ์มนตราพุ่งเฉียดผ่านดวงไฟสีเขียวหม่นไปอย่างหวุดหวิดเฉียดฉิว แต่ทว่าดวงวิญญาณของสางร้ายพลันต้องตกตะลึงแตกตื่นอีกครั้ง เมื่อสัมผัสได้ถึงพลานุภาพของกระสุนอาคม ที่เพิ่งจะพุ่งเฉียดผ่านไปเมื่อครู่ กลับวกอ้อมวนเวียนย้อนพุ่งเข้ามาหามันอีกครั้งอย่างน่าเหลือเชื่อซึ่งนั่นก็เป็นเพราะอาคมที่พรานแสงบริกรรมใช้วิชากระสุนคดเมื่อก่อนที่จะยิงกระสุนอาคมออกมานั่นเอง ดวงไฟสีเขียวหม่นที่เป็นดวงวิญญาณของสางอาคม มันเร่งล่องลอยวูบวาบฉวัดเฉวียนเพื่อหลบเลี่ยงจากกระสุนอาคม ที่พุ่งวาบตามติดมันไปไม่ลดละ ไม่ว่ามันจะล่องลอยวกผ่านบทบังยอดไม้ กระสุนอาคมที่ถูกยิงออกด้วยวิชากระสุนคด ก็ยังคงพุ่งไล่ติดตามมันอย่างไม่ลดละจนกระทั่งมันต้องลอยเข้าไปบดบังลำต้นไม้เพื่อพรางตนเองเอาไว้ แต่กระสุนคดก็คล้ายมียานวิเศษมันกลับพุ่งปะทะชนต้นไม้ในตำแหน่งที่ดวงไฟสีเขียวหลบซ่อนอยู่ กระสุนอาคมพุ่งทะลุผ่านต้นไม้ไปอย่างน่าอัศจรรย์ทะลวงผ่านดวงไฟสีเขียวดวงวิญญาณของสางอาคมอย่างแม่นยำได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นอย่างเจ็บปวดอีกครั้งจากนั้นดวงวิญญาณของสางอาคมมันจึงแตกระเบิดกลับกลายเป็นสะเก็ดไฟ กระจัดกระจายวูบหนึ่งแล้วก็สูญสลายหายไปในที่สุด วิญญาณของสางอาคมตนนี้ มันถูกกระสุนอาคมของข้าทำลายจนดวงวิญญาณแตกสลายไปแล้วครับนาย หลังจากนี้ อาถรรพ์ที่มันครอบงำควบคุมป่าแห่งนี้ ก็จะมาลายคลายสิ้นไปด้วยเช่นกันครับพรานแสงกล่าวออกมาหลังจากที่ใช้อาคมเรียกหุ่นพยนต์กลับคืนสู่รูปลักษณ์หุ่นไม้สลักเรียบร้อยแล้ว แทบจะระบายลมหายใจออกมาพร้อมกันอย่างผ่อนคลาย เสี่ยชัยยศที่เป็นหัวหน้าคณะล่าสัตว์ในครั้งนี้ หลังจากที่ระงับสติจนหนักแน่นเยือกเย็นแล้ว จึงตัดสินใจกล่าวออกมาว่า ฉันคิดว่าพวกเราจะไม่รอดกันเสียแล้ว สางตนนี้มันร้ายกาจจริงๆ ต้องขอบใจพรานแสงเหลือเกิน ที่ช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ เอาล่ะ เอาไว้ฟ้าสางเมื่อไหร่ พรานแสงนำทุกคนกลับออกไปจากป่ากันได้เลย ไม่ลงไม่ล่ามาแล้วสัตว์ตอนนี้ฉันรู้ซึ้งสำนึกใจเลยละว่า ในขณะที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่อับจนใกล้ตายมันเป็นยังไง มันก็คงจะไม่ต่างอะไรไปจากสัตว์ป่า ที่พวกเราเคยล่ากันมานั่นแหละ มันก็รักในชีวิตของมันเหมือนกัน ไม่ต่างไปจากพวกเราหรอกฉันสาบานเอาไว้เลยนะว่าต่อไป ฉันจะเลิกเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์อีกแล้ว เข็ดขยาดจริงๆเข็ดจบจนวันตายเลยทีเดียว นายมานพก็พยักพเยิด รับอย่างคล้อยตามความคิดของเสี่ยหนุ่มใหญ่เพื่อนรักเช่นกัน เขาก็ตั้งใจเอาไว้แล้วว่า หากรอดชีวิตผ่านพ้นค่ำคืนวิกฤตนี้ไปได้ ก็จะเลิกเข้าป่าล่าสัตว์เช่นกัน ความมืดมนอนตการเริ่มสลายไปทีละน้อย เวลาแห่งรุ่งอรุณคืบคลานมาเยือนอีกครั้ง หลังจากที่ทัศนียภาพรอบบริเวณกระจ่างแจ่มชัด พรานแสงจึงนำทุกคนเดินทางกลับออกจากป่ากันทันที